อันนี้เป็นนักร้องประจำร้านของเราอยู่ของเรามาหลายวันแล้ว
โอ้โอ้
เงาเสียงของพุ่มพวงดวงจันทร์
มี
เงาเสียงพุ่มพวงดวงจันทร์
เงา เออ
พบกับเขาเลยไหม จันจวงดวงจูครับ
โอ้จังจวง
เมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแม่มาแค่นี้ต้องพกเมียมาด้วย แอบรักอุตส่าห์แอบชมแม่ยังกระเตงเอาเมียมาด้วยเสียดายความรอเสียดายความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์ เมียมาจะพกเอามาทำไมยายไม่เก็บเอาไว้ให้นายเป็นโสด หล่อจริงหน้าปิ๊งหน้าโป
โอ้ยลีลา
หล่อจริงเนื้อนางยังสดแต่ไม่มีรีโมทจะกดได้มาคนเดียวเสียดายจริงเชียว ไม่น่าพกเมียมา
พกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยทำไมเอามาแค่นี้ละพกเมียมาด้วย เป็นไงปะเอียมา
เฮ้ยบอกให้มานั่งเถอะ
โอ้ชอบแล้วป๋า
อยากจะถีบลงไปข้างล่างพออยู่แล้ว ลีลากวงส้มติงมาก
น้องเขาเป็นคนที่เวลาร้องเพลงนี่เขาจะได้อรรถรสในเสียงเพลงมากเขาจะทำอย่างนี้แต่ว่านิสัยดีเฮีย
นิสัยเลีย
ผมติดต่อให้ไหมเฮีย ไอ้จันจวงเดี๋ยวไปคุยกับเฮียเขาหน่อยเฮียก็ชอบ
ชอบเหรอ
เด็กคนนี้นิสัยดีเรียบร้อยข้างล่างนี่อย่างกับผ้าพับไว้เลยผู้ใหญ่นั่งอยู่นี่นะไม่มีการเดินผ่านตัดน้องตัดนะเดินนี่ต้องก้มหลังแต่ส่วนมากจะอ้อมข้างหลังมากกว่า
อ๋อ
ไม่อยากแบบลบหลู่ผู้ใหญ่
ลีได้
ไอ้จันจวงไปคุยกับป๋าครับ
อ๋อละ
เป็นไงความเรียบร้อยของเธอ
โอ้โหไอ้เหี้ยจังจวงผังหน้าไปเลย
เฮีย นักร้องมานั่งใกล้ๆอย่างเงี้ย ปิดไฟหน่อยไหมเฮีย
เฮ้ยไม่ต้องปิดเปิดไว้เลย
ทำไมคะ
อีเหี้ยเดี๋ยวของหาย หน้าตาแม่งไม่น่าไว้ใจเลยชิบหาย นักร้องพ่องเหมือนขโมยเหี้ยเนี่ย
นักร้องไม่ใช่โจรนะเฮีย
คนเราอย่าดูที่หน้าดิเฮียอยู่ที่ใจ
เฮียคะ สวัสดีแนบอกเลยนะคะ
สวัสดี
เฮียเด็กมันไหว้แล้วก็ให้ตรงให้ติ๊บมันหน่อย
เอาไล่
อ๋อเฮียไม่ต้องค่ะติดมือมาแล้วค่ะ
กูว่าแล้วไงขโมยเหี้ย กูบอกแล้วมีหน้าแม่งบอกปิดไฟสิอีสักกูนึกไม่มีปิดเลยไอ้สัก
ไม่ได้รู้กันนะเฮีย
เออ
เฮียคุยกับน้องเขา
อะไร
เฮีย หิวแล้วยังไม่ได้กินข้าวมาจากบ้านเลยอ่ะ
ไม่กินข้าวมาเหรอ
ขอสั่งหน่อยได้ไหมแปะซาสักสองหม้อยำวุ้นเส้นหม้อหนึ่งแล้วก็ยำปลาดุกฟูแล้วก็ไก่อบภูเขาไฟ กุ้งแช่น้ำปลา
เดี๋ยวดิคุยกันกล่องเลย อีเหี้ยมาก็แดกเลยยังไม่รู้จักชื่อเสียงเลย โอ้ยชิบหายที่กระหายหือกมาจากไหน
หิว
รู้หิวรู้เลย สวยนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แม่ไอ้หูกระต่ายที่หัวมึงอะ สวยดีจะซื้อมาให้ลูกใส่
นึกว่าชมตัวหนูเฮีย
ตายเดี๋ยวนี้เขาไว้สติ๊กเกอร์อย่างนี้แล้วเหรอ
อ๋อวัยรุ่นกำลังนิยมค่ะเฮีย
อ๋อนิยมเหรอ
ค่ะ
น่ารัก
เฮียร้องเพลงคอแห้งหิวน้ำขอดิ้งหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อไล่ลีกะ ไล่กะ
<laughs> นะคะ บอยดิ้งแก้วหนึ่ง
ไอ้น้องไอ้น้องไอ้เอาลิง
ไอ้น้ำมาให้จันจวงหน่อยแล้ว
ทำสบายเหนื่อยนะ
เหนื่อยค่ะใช้เสียงมากอะ
ร้องทุกวันหรือเปล่า
ร้องทุกวันวันหลายรอบเฮีย
วังคืนนี้เลิกดึกหรือเปล่า
ก็เลิกหนูมา3 ทุ่มก็เลิก 3:15 เฮีย
อ๋อเหนื่อยนะ
เหนื่อยค่ะ
3 ทุ่มเลิก 3 ทุ่ม 15
ค่ะ
อะไร อ๋อไม่มีหรอกเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูมีมาค่ะ
อ๋อ
อะไรคะเฮียสงสัยอะไรคะ
เปล่าไม่ได้คิดอะไรไม่รู้ว่าปากจะกว้างขนาดนี้
เฮียเวลาหนูจะดื่มดิ้งเฮียหันหน้าไปอื่นหนูอายค่ะ
อ๋ออะไรอะไร อ้าวอีเฮียในแก้วนี้ยังไม่ได้แดกเลย เอา
เฮียหันหน้าไปอื่นก่อน แก้วต่อไปรีบมา <coughs> รีบมาสิเฮียขออีกดิ้งนะ
อ๋อไล่
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
แก้ว
หลอดกลัวไปไหนอ่ะ
เอา ก็หาย อีเหี้ยมึงเหี้ยพงสุด
กูสั่งมันตอนไหนวะ เฮีย เฮียขออีกแก้ว
ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องอีสักของกูมีมาอีเหี้ย เอาให้ตามสบาย อีสักของกูนี่แน่ๆเลยหน้าแก้วละ40ว่า3แก้ว120ของกู22 บาทแดกทั้งคืน เนี่ยมึงนั่งกับกูยาวเลยเนี่ย
ทำไมเฮียขี้เหนียวเงี้ย
ขี้เหนียวดิไม่เหนียวไม่เที่ยวจะเที่ยวได้ทุกวันเหรอ
โหเฮียจริงเลยเฮียเอาเป๊ปซี่มาเอาโค้กมาเองเหรอ
พอซื้อมาก็แวะพังมาก็เอามาไง
ที่นี่ก็มีแล้วเฮียไม่สั่งก็ล่ะ
เอ้ยสิ้นเปลืองช่วงนี้สิ้นเปลืองเงินทองหายาก
แล้วคืนนี้กูจะกินหมดไหมเฮีย เฮีย
อะไร
เอามาเองอย่างนี้นะเฮียหนูบอกเฮียตรงๆเลยต้องเสียค่าเปิดอ่ะ
ทำไมต้องเสียค่าเปิดกูเปิดเองก็ได้ ไม่จำเป็นเลยไม่ต้องเสียทำไมค่าเปิด
เฮียไม่เข้าใจ
มันก็ไม่ได้ยากเลยหมุนเดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกแล้ว
มันเป็นประเพณีของทางร้านเขาก็เฮีย
ไม่เป็นไร
เสียค่าเปิดเฮีย
ก็ไม่ต้องเปิดอะเดี๋ยวกูเปิดกินข้างนอกก็ได้ไม่จำเป็นอันนี้เก็บเลย กวางซ่งจริงมีค่าเปิด กวางซ่ง
เฮียขา
อะไร
เฮียมาที่นี่บ่อยไหมคะ
ก็มาก็ ครั้งนี้ครั้งแรก
ครั้งนี้ครั้งแรกถึงว่าไม่เคยเห็นหน้าเฮียเลยอ่ะ
ก็ไม่เคยมา
หน้าตาเฮียดีนะ
ขอบใจ
พอหนูนั่งใกล้ๆนึกรักขึ้นมาแล้ว
ปากหวัง
ไอ้บ้า เฮีย ตอนนี้นะบอกตรงเลยหนูเดือดร้อนมากเลยค่าห้องยังไม่ได้จ่ายเลยนะเฮีย
อ๋อค่าห้องไม่ได้จ่ายอยู่ห้องเดียวเหรอ
อยู่คนเดียว
วายแพงดิเช่าเท่าไหร่
เช่า600ห้องน้ำรวมเฮีย
วายเช่า600ห้องน้ำรวม
แต่หนูก็ย้ายไปอยู่แฟลตแล้วเดือน 4,000 กว่านะค่าโทรศัพท์ค่าน้ำด้วย ยังไม่ได้จ่ายก็เลยตังค์มีแล้วนะเตรียมจะจ่ายแล้วนะแต่คันนี้สิแม่มาจากต่างจังหวัด
โอ้แม่มาจากต่างจังหวัดเหรอทำไมแม่ชอบมาต่างจังหวัดแล้วชอบมาไถลูกแปลก
ไม่ใช่ถ่ายลูกแล้วแม่เขาแก่แล้วก็ไม่มีรายได้อะเฮีย
อ๋อไล่
แล้วช่วงนี้นะใกล้เปิดเทอมน้องก็จะใช้ตังค์อีกอ่ะ
ว้ายเปิดเทอมใช้เงินเท่าทุกบังเลย
ร่วมหมื่นนะเฮียคิดดูสิ
โอ้ยใส่หน้าเห็นใจเลย
แล้วเนี่ยมือถือหนูก็จะโดนตัดอีกแล้ว
ว้ายตายมึงไปนั่งโต๊ะอื่นไปเล่าให้คนอื่นฟังไป ไปเฮียไปเลยไปเล่าให้ใครเขาฟังไปกูขี้เกียจฟังเฮีย
ไปไล่น้องเขาทำไมล่ะเฮีย
ไม่เอามาพรรณนาเฮียอะไรไปนั่งโต๊ะอื่นไป
เฮียไล่หนูอย่างนี้เลยเหรอ
กูไม่ชอบฟังแล้วกู
เฮียไม่มีน้ำใจเลยไปก็ได้ เฮียไม่ล้างเอาไว้เหรอ
จะล้างทำเฮียอะไรเปลือง
เฮียทำไมขี้เหนียวเงี้ยเคี้ยวเงี้ยเฮียฮะ หนูอุตส่าห์ขอความเมตตาจากเฮียร้องเพลงอะเสียงแห้งขอเฮียกันเนี่ยเฮียให้ไม่ได้เหรอฮะกูทั้งตีนี่สัตว์ ฮะเล่นแม่งดีมั้ง
เฮ้ย มึงผู้หญิง
ไอ้ลืม จริงเลยแขกเคี้ยวไม่เคยเจอเลยใจดีอยู่นะกูไม่มาร้องเพลงหรอกไล่แม่งออกเลย เฮียกวนส้นตีนนักนี่เตะปาก
ไปข้างหลังก็โอ้โหดูแม่ง โอ้โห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 
ท่านจะได้รับความสนุกสนานได้ที่นี่ที่เดียว Right Comedy
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับท่านอยากให้เราถกประเด็นไหนล้อเลียนอะไรนะครับเขียนคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับเราจะจัดให้เต็มที่รับประกันความฮาสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ